เขี่ยใบไม้เนี่ยไว้ที่โคนต้นแล้วมันก็จะ ชอบทำลายอะไรแบบนี้นะครับ มันเชื่องนะครับเราฝึกได้จนเชื่องขนาดนี้เลยนะครับมันใช้เวลานานมากๆนะครับผมไม่ได้แบบ มีความเก่งที่แบบฝึกหนึ่งวันสามารถยืนบนราวได้ผมทำไม่ได้นะครับผมไม่ได้แบบเป็นคนที่เก่งอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ก็มีหลายคนนะครับทักมาถามว่าเอ้ยทำไมของพี่คนนี้เขาได้หนึ่งวันแล้วก็ฝึกเลยอะไรนี้ครับแล้วสุดท้ายทำไมของพี่เขาตายก็ผมไม่ขอเอ่ยออกนามนะครับต้องขอบอกก่อนว่าวิธีการฝึกเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีเทคนิคต่างกันเนาะแต่เหมือนผมเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะทำคอนเทนต์แบบชัดเจนนะครับว่าเราเนี่ยค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเราไม่ได้แบบได้มาวันเดียวแล้วก็จะฝึกเลยผมไม่ได้มีความเก่งขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าคนอื่นที่เขาเก่งอยู่แล้วเนี่ยเขาอาจจะได้เฉลยมาวันแรกก็ฝึกได้เลยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับที่แบบได้มาวันแรกก็จะฝึกได้เลยเนาะ ก็มีน้องๆทักมาหลายคนว่าทำไมแบบของพี่คนนี้ทักมาทำไม